สวัสดีครับ
อ่า
พ่อสวัสดีค่
สวัสดีครับผม
ค่ะ
ะ
สวัสดีคุณพ่ออุดมนะครับ
พ่ออุดม
ดูงวดบางหนึ่งจะว่าลืมบอกกันผมฝันฝันว่าจะเห็นบ้านเก่าซื้อ
บ่ได้บอกซ้ำ
ก็เลยไปเก่าเก่า บนเนาะ วันนี้ฝันว่าเขาเงินไหนยี่สิบบาทฝันว่าได้ บอกให้ฟังกะ ไอ้อะไรอยู่ในสากเนาะเมื่อนั้น ลืม ก็เลยสอนให้แม่ฟังว่า
ค่ะ
ว่าเขาบ่ได้บอกบ่ได้ลง เอฟซีฟังว่าฝันเห็นเขาเงินให้ยี่สิบบาท
บ่ได้เล่าบอก
มันออกมันออกไปแล้วพ่อ
พอดีน้ำแรงนั่นน่ะน้ำแรงมามันก็มาออกมือนั้น
ศูนย์สอง
เสียดายบ่บัดนี้
จะได้ยุ่นเนาะแต่ว่าก็
บ่ได้เล่าให้ฟังเสียดายบ่
จะยามเนาะ
อืม
กระยาเนาะพ่อเนาะออกไปแล้วเนาะศูนย์สองเนาะเอาไหมพ่อเอาไหม
แต่ว่างวดนี้นั่นฝัน
ครับงวดนี้ฟังกันไหนครับพ่อ
คนสามคนเนาะ ยืนยืนเยื้องกันเด้ ยืนเยื้องกันอยู่ มานี่ พอดีว่ามันเขาจีนนั่งลงบ่แม่นบัดนี้ จะค่ายเขาย่างไปย่างไปคืนไปลอยไปเลยไหม ลอยไปว่าสิลงมาก็บ่เห็นลง
ค่ะ
นั่นล่ะมันเท่านั้น
ความฝันน่ะนะ
คิดว่า ความฝันนั่นล่ะ มันกอดกันขึ้นไปเลยสามคนไหม
ค่ะ
หอยเรียกมันจะมากันเข่าสามตัวแล้วของพ่อนี่
มันกอดกันมา
เออเข่าสามตัวแล้ว
มันไปน้ำกันได้แม่ก็เลย ไปกันตีก็ตี กอดกับเก้า
กอดเก้า
อืม
มาเนียน ร้อยหัวมันก็ ต้องหาหรือหกเนาะ
ครับ
คนสามคนไหม
เก้าห้าหกเอ้ยเก้าห้าสาม
เก้าห้าสามเก้าหกสามไปกี่เลย
เนาะโอ้
ห้าสามเก้าหกสาม
เพราะมันหัวมันไปน้ำกันเลยไหมแต่ว่ายืนยืนยืนกอดกันขึ้นไปเลยดิ
เก้า หอห้าหอหกแล้วพอเนาะ กอดกับเก้า
ลอยไป เดินไปคือจังงันดิ
ค่ะ
จังนกจังงันดิไหม
คนเฒ่าคนหนุ่มเหรอพ่อ
ปานกลางนี่ล่ะ
อืม
จ้ะ
ปานกลาง
ไว้ไว้แต่ว่าว่ามันเบาสาวเขานี่ล่ะ
ค่ะ
เก้าห้าสาม
แต่ว่ากอดกันจับกันไปที่ละทุกคนก็จับกันขึ้นไป ยืนเฮี้ยงกันเด้ ยืนเฮี้ยงกันลอยไป
ข้างบนเนาะคะเนาะ
ฝันตองหวัดหรือฝันใหม่พ่อ
มันเป็นกับเป็นมันเป็นกับเป็นข้างบนบ่เห็นลงทำไมบัดนี้
อืม
งวดนี้บ่พ่อ
หายไปเลยไหม ม้วนไหม
งวดนี้
หอขึ้นทั้งฟ้า
โอ้ขึ้นท้องฟ้าแต่ว่า
กอดกันสามคน
เขาว่าเป็นย่างขึ้นไปสูงขึ้นไปเพราะ
ลอยขึ้นไปเลย
อันนั้นนั่น อันก็สิฟังประมาณ เส้นหนึ่งไปสิละ ขึ้นไป
ขึ้นไป
แต่ว่าบัดลงก็บ่เห็น ว่าที่เห็นลงก็บ่เห็นลง
ตีเป็นเลขได้บาทนี่ ตีเป็นเลขได้บาทนี่
มัน คนจับกันเนาะมันจับกันขึ้นมันกันที่
กอดกับเก้าแล้ววะ
มันก็ต้องกอดกันแหละเพราะว่ามันมันเฮี้ยงกันมันไปน้ำกันยืนโตติดกันเลยไหม
ไปลองกะน้ำกันลองซองกอดข้อกันไปอ้อมลอมเลยบ่
อืม
ขึ้นไปไปจังที่ล่ะไปลงไปที่ ไประบาดนี้หายไปเลยบ่บ่เห็นลงว่าว่ามันสิลงก็บ่เห็นลง
ค่ะ
มันก็คันมันลงมันก็สิเป็นลางเป็นหยังไปเนาะอันนี้มันบัด
เป็นเทิงบ่พ่อ
มันขึ้นไปถึงมันบ่เห็น
อันนี้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วบ่พ่อ
แม่น
เหาะขึ้นไปแล้วบ่มีลงเลย
บ่บ่เห็นลงเลยแหม
ขึ้นแล้วขึ้นเลยประสันพี่น้อง
อืม
มันสิคันมันเป็นก็เป็นบนแหละกัน
หอขึ้นหอขึ้นเทิงฟ้าไปเลย
ครับ
แต่ว่าคันมั่นใจก็มีแต่ เป็น หกสามสามหก ห้าสามสามห้าไปจังซี่แหละ ว่า
ขึ้นแล้วขึ้นเลย
มันเป็นสองตัวดิ
ครับสามตัวพ่อตีเป็นตัวใดก่อนครับ
มัน เนี่ยมันขึ้นไปมันกันป้ามันกอดกันขึ้นไปเนาะก็สิมันเก่าไป
เก้ายังพ่อ
เก้าหกสามเก้าห้าสามไปตัว
เก้าหกสามเก้าห้าสาม
แม่นแล้ว
เก้าหกสามเก้าห้าสาม
หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่า สูตรเก้านั้น มันบ่มีดอก งวดนี้ มันเป็นเลขกัน ต่ำๆอยู่ด้วยกลางๆอยู่ด้วย
ค่ะ
หน้าพอนี่แต่ว่าคันตามคันคิดคำนวณสูตรนั่น มันจะได้สี่หลักสิบซ้ำแต่ว่ามันก็จึงถึงมาฝันคือเป็นฝันไปกันกันว่ามันสี่สี่มันเป็นลงลาง
อืม
มันจะเป็นสี่สี่สี่ หก
สี่สี่สี่หก
สี่ห้าไปสี่แม่คันแม่นลงลางคันแม่นคันแม่นกับแม่นลางทำไม
สี่ห้า
อันตามหลักสูตร
สี่สี่สี่ห้าสี่หกวะค่ะ
แม่น
อืม
ถ้าเป็นลางเด้
ถ้าเป็นล่างไหม
ถ้าเป็นล่างแมันบ่อันนี้
มันมันจะเป็นหลักสิบหลักสี่ ไอ้หลักสี่ทำไมเหรอคันมันคันมาเพราะว่างวดมันเนี่ยมันมา
สี่อยู่หลักสิบ
มันมาเป็นเป็นเจ็ด หลักสิบ
ฝันฝันผสมสูตรก่อน
แต่ว่าฝันตั้งหากหรอกแต่ว่าถ้าถ้าเป็นสูตรมันคืองวดนี้มันทำไม มันเคยมันเคยได้มากันตามสูตรนะ
ค่ะ
สูตรได้สี่บ่พ่อ
แต่ความฝันของพ่อคิดวันอยู่ข้างบนแม่นบอกครับ
อยู่ข้างบนแท้เพราะว่า
ครับเพราะว่ามันลอยขึ้นจังสี่บอกครับ
บน
ล่างนะพ่อ
คันคันหนึ่งอันที่
ครับ
ให้เป็นแปด แปดห้าสามก็ได้เพราะว่าคนแปดมันติดกันนะ คันว่าเป็นเก้าก็มันเป็นแปด หลักร้อย
แปดห้าสาม
แม่น
แปดหกสามเลยอยู่พ่อ
แปดหกสามแปดห้าสามนี่
ครับ
อันนี้ก็เปลี่ยนเฉพาะหลักร้อยเนาะ หลักร้อยหลักร้อยนี่เอาแปดก็เอาเก้า
แม่นแต่ว่าหลักร้อยนี่พ่อบ่มั่นใจแต่ว่า หลักไอ้ สิบหลัก หน่วยนี่มันคือว่ามันเป็น คันบ่มาสามก็มา บ่สาม
อิหยังก็พ่อ
อิหยังแล้วว่าไง
มันเก้ากับหกกับตัวเดียวกันมันอยู่นำกันเนี่ยเก้าสี่หกเนี่ย
อ๋อหมายเลขโทรศัพท์
โอ้เบอร์เบอร์เบอร์โทรศัพท์ก็
ก็แลบ นี่เริ่มกดพี่น้อง
เอาแคปแคปพี่น้อง
อย่าลืมเบอร์โทรพ่อเด้อเราว่าเก้าสี่หกบังหัน
แคปเลยแคปเลย
ครับ
พ่อจะได้ก็พ่อ
ปันเย็นตอนเย็นโทรศัพท์ เฮ้เด้
ค่ะ
เปเลย
โทรศัพท์เพ
อ่า มันมันก็เข้ากับสูตรเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้คิดพ่อนะว่า
พ่อถือดีๆอย่าเอามือบังจ้า ยกขึ้นนิดนึง
อาจจะสรุปให้นะครับ เป็นเลขความฝันนะครับ ของคุณพ่ออุดมนะครับ คุณพ่ออุดม เอาบนอย่างเดียวนะครับสำหรับแนวทางความฝันนะครับ เก้าหกสาม เก้าห้าสาม แปดหกสาม แปดห้าสาม นะครับ สองตัวให้ตัดวินวินเอาด้วยครับเด้อหกสาม สามหก ห้าสาม สามห้า นะครับสำหรับแนวทางรางเป็นเลขสูตรหวยคำนวณอมตะนะครับ สี่สี่ สี่ห้า และ สี่หก นะครับ เป็น สูตรของคุณพ่อนะครับเพชรมาตะโดนนะครับ สูตรนี้ของพ่อนะครับ ย้ำอีกครั้งหน่อยนะครับ สี่หก เม็ดเดียวนะครับ
คันถ้ามันมาคือหลักสิบคือสี่เลยเหรอบอกบอก บอกว่า มันเคย
มั่นใจหลักสิบ
มันเคยเข่าด้วยคันมันมาสิ
สี่ วิ่งสี่เลยพี่น้อง
ครับ
วิ่งคือว่าวิ่งสี่หลักสิบแล้ว คันตามสูตรมัน
ฟังคุณพ่อคนเบาด้วยครับเด้อ เอฟ ซี มาติดตามนะครับ
มันมีอยู่สองงวดสามงวดให้ไปมัน
ลักสิบบ่พ่อ
แม่น
สิบมาตัวใดพ่อ
เพราะว่าสิบมาสี่
สิบมาสี่แท้แน่นอนบ่พ่อ
แม่น
จักเปอร์เซ็นต์พ่อ
มันก็มันก็เข้ากันกับเลขโทรศัพท์อีกนะ
ครับ
โทรศัพท์ก็ มันก็ห่างกับเพมกับยุบกับขึ้นจำไหม
ถ้าแม่นลักซีมานี่พ่อว่าซีหยังจ้ะ
อ้อ
ซีเน้นๆไหม ซีหยัง
ถ้ามากี่ลีก็คือสี่หกนี่แหละ กับสี่เก้านะ
สี่หก สี่หกสี่เก้านะคะ
สี่หกกับสี่เก้า
เออมันมันเพราะว่ามันดูน้ำกันอยู่
ถ้าสี่มา
โอเคพอหามานิดนึง
หันมานิดนึงค่ะ
แคปแคปแคปไปท้องแคปเลยแคปเลยเฮงๆปังๆครับ
ถ่ายรูป